สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง parisara vlog ค่ะ วันนี้จะมารีวิวเมาส์มอยซีรีส์เรื่อง A Journey to Love นะคะ หรือภาษาไทยชื่อว่าข้ามภูผาหาญท้าลิขิตรักค่ะ หลังจากที่ดูไปทั้งหมด 8 ตอนนะคะ ก็จะมาเล่าต่อให้ฟังกันค่ะว่าโครงเรื่องคร่าวๆเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะเพื่อที่จะได้ช่วยในการประกอบการตัดสินใจของทุกๆคนนะคะว่าฉันควรจะดูเรื่องนี้ดีไหม นอกจากเล่าโครงเรื่องให้ฟังแล้วเนี่ยค่ะ ก็ยังจะเมาท์มอยกับเพื่อนๆนะที่ดูซีรีส์เรื่องนี้ไปพร้อมๆกันด้วยนะคะว่าทุกคนมีความคิดเห็นเหมือนกันหรือเปล่าอะถ้างั้นเราก็มาเริ่มจากการที่เราจะเล่าโครงเรื่องก่อนก็แล้วกันนะคะ เริ่มจาก EP แรกค่ะ เปิดตัวมาเนี่ยซีรีส์ก็เล่าเรื่องราวบรรยายให้เราฟังก่อนนิดนึงค่ะว่าในยุคที่แบบว่าพระเอกกับนางเอกอยู่ตอนเนี้ยมันเป็นกรียุค คือต่างฝ่ายต่างแย่งชิงอำนาจ ต่างฝ่ายต่างอยากครอบครองพื้นที่ให้ใหญ่ๆอะไรเงี้ย อ่ะทีเนี้ยค่ะในซีรีส์ก็เล่าให้เราฟังอีกนะว่า มันจะมีอยู่2บริเวณนะคะ คือบริเวณเป่ยผานกับบริเวณจงหยวนที่มักจะมีการขัดแย้งกันบ่อยๆใช่ไหมคะ ทีเนี้ยซีรีส์ก็ระบุมาค่ะว่าในบริเวณของจงหยวนเนี่ยจะมีอยู่9แคว้นนะ แล้วแคว้นหลักๆใน9แคว้นเนี่ยก็มีแคว้นอันกับแคว้นอู่แคว้นอันกับแคว้นอู่เนี่ยที่เป็นแคว้นแบบทรงอำนาจด้วยกันทั้งคู่นะคะ ก็แบบทะเลาะกันเนาะ โดยที่ฮ่องเต้ของแคว้นอันเนี่ยค่ะ เป็นฮ่องเต้แบบระโมบโลภมากอยากได้สมบัติ ส่วนแคว้นอู่เนี่ยเป็นแคว้นที่แบบมีอันจะกินนะคะ คือร่ำรวยมีทรัพยากรธรรมชาติเยอะแยะมากมายอย่างนี้ใช่ไหมฮ่องเต้แคว้นอันค่ะ ก็อยากจะมาบุกรุกสิ อยากจะมายึดเหมืองทองนะของแคว้นอู่ใช่ไหมฮ่องเต้แคว้นอันเนี่ยก็ประกาศท้ารบเลยค่ะ ส่วนฮ่องเต้แคว้นอู่เนี่ยก็ไม่ยอมสิจ้าฮ่องเต้แคว้นอู่เนี่ยก็ตอบรับคำท้ารบทันทีนะคะ แล้วก็ไปออกศึกค่ะเรื่องราวที่เกริ่นนำมาค่ะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะ พอเกริ่นนำมาแบบนี้นะคะ ว่ามันเป็นกรียุคต้องมีการสู้รบแย่งชิงอำนาจกันอย่างเงี้ย คนดูอย่างเราอะค่ะ ก็คือได้กลิ่นแล้วว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีเรื่องราวราชสำนัก มีการสู้รบแย่งชิงอำนาจ มีเกมการเมืองอะไรอย่างงี้เนาะอะทีเนี้ยก็จะขอตัดมานะคะ อธิบายตัวละครหลักกันนิดนึงค่ะ ตัวละครหลักเนี่ยก็มีนางเอกค่ะ นางเอกของเราเนี่ยก็คือมี2ชื่อนะคะ เนื่องจากนางเอกอะค่ะเป็นสายลับมาจากแคว้นอัน นางเอกเนี่ยมีชื่อในวงการที่ใครๆก็เรียกกันอย่างเปิดเผยเลยเนี่ยว่าเหลินหรูอี้ค่ะ แต่ในความจริงแล้วชื่อที่แท้จริงของนางเอกนะคะ ชื่อว่าเหลินซินค่ะ เหตุผลที่นางเอกเนี่ยจะต้องปิดบังชื่อจริงๆของนางเอาไว้อะค่ะ เนื่องจากว่าที่จริงแล้วอะนางเอกอะเป็นสายลับแล้วก็เป็นมือสังหารนะ มาจากองค์กรชื่อว่าองครักษ์ชุดแดงค่ะ องค์กรเนี่ยก็เป็นองค์กรที่แคว้นอันเนี่ยจัดตั้งขึ้นมานะคะ นางเอกเนี่ยค่ะไม่ใช่เป็นแบบคนในองค์กรตัวเล็กๆสิคะ นางเอกเนี่ยเป็นถึงระดับบิ๊กเลยนะคะ คือนางเอกเราเนี่ยมีชื่อเสียงมากเรื่องการฆ่าคนแบบไม่กระพริบตาเป็นมือสังหารลอบฆ่าคนนู้นคนนี้ใช้ใบไม้แบบชุบปาดคอไปก็คือตายจ้าอย่างเงี้ยนางเอกเราคือเลิศมากนะคะ แต่ด้วยความที่นางเอกอะค่ะเขาอะเพิ่งจะมารู้นะว่าตัวเองอะเหมือนคล้ายๆว่าจะถูกอะหักหลังเนาะจากคนในองค์กรนี้ ก็คือมีการใส่ร้ายป้ายสีอะไรนางสักอย่างเนี่ยแหละทำให้นางเอกอะเขาก็แบบพยายามอยากจะหันหลังอะค่ะ คือไม่อยากยุ่งกับเกมการเมืองสิ่งใดอีกแล้วที่มันเกี่ยวข้องกับแคว้นอันหรือแคว้นอะไรก็ตาม มีเพียงเป้าหมายอย่างเดียวที่นางเอกอยากจะจัดการให้จบสิ้นนะคะ คือนางเอกอะค่ะ เขาอยากจะรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนที่ฆ่าเพื่อนรักของเขานะคะ แล้วก็ใครกันนะที่เป็นคนหักหลังตัวนางเอกเองเนี่ยแหละค่ะ คือนางเอกก็อยากจะแบบไปลอบฆ่าซะให้หมดไปนะในตอนที่นางเอกเนี่ยกำลังดำเนินการแผนการจะสืบค้นอยู่นะ ถึงเบื้องหลังเรื่องราวต่างๆทั้งหมดใช่ไหม เพราะนางเอกเขามีเป้าหมายแล้วว่าจะไปแก้แค้นให้กับเพื่อนรัก แล้วก็แก้แค้นให้กับตัวเองเนี่ย ในตอนนั้นเองค่ะนางเอกเนี่ยจำเป็นจะต้องมาแคว้นอูและนางเอกอะค่ะก็คือจับพลัดจับผลูนะได้มาเจอกับพระเอกค่ะ ในทีแรกเนี่ยพระเอกเนี่ยก็รับรู้ได้ทันทีค่ะว่านางเอกอะเป็นสายลับแน่ๆเลยแถมเป็นสายลับของแคว้นศัตรูซะด้วย แนะนำตัวละครนางเอกจบไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็นการแนะนำพระเอกค่ะ พระเอกของพวกเราเนี่ยคือเปิดตัวมาอย่างฮาเลยนะคะ เริ่มจากว่าพระเอกอะค่ะ คือเก่งมาก เป็นคนที่ฉลาดเป็นกรดแถมมีวรยุทธ์ล้ำเลิศนะคะ แล้วก็ได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าองค์กรเหมือนกันค่ะ องค์กรที่พระเอกเป็นหัวหน้านะคะ ชื่อว่าองค์กร6วิถีค่ะองค์กร6วิถีเนี่ยก็คือแคว้นอู่เนี่ยเป็นคนจัดตั้งขึ้นมานะคะ พอเราดูซีรีส์มาจนถึงตอนนี้นะคะ เราก็ได้รู้แล้วค่ะว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนของแคว้นอู ส่วนนางเอกอ่ะเป็นคนของแคว้นอัน ซึ่งไอ้สองแคว้นเนี้ยระหว่างแคว้นอู่กับแคว้นอันน่ะกำลังมีความขัดแย้งกันอยู่นะคะ คนดูอย่างพวกเราอ่ะพอได้รับรู้เรื่องนี้ใช่ปะก็ลุ้นๆเหมือนกันนะว่าเฮ้ยไอ้พระเอกกับนางเอกอ่ะมันจะตีกันมันจะทะเลาะกันมันจะเกิดดราม่าว่าจะต้องมาฆ่ากันเองหรือเปล่า คืออันเนี้ยคือทรายอะคิดไปเองนะ แต่ในความจริงแล้วพอดูซีรีส์ไปเรื่อยๆค่ะ เอ้ากลายเป็นว่าพระเอกกับนางเอกอะร่วมมือกันเป็นทีมเดียวกันสนับสนุนกันสังงั้น คือเหมือนความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกนะคะ เป็นแบบเชิงพึ่งพากันค่ะ เชิงแบบ win-win ด้วยกันทั้งคู่นะ ถ้าเกิดว่าปฏิบัติภารกิจร่วมกันเนาะทีนี้เรามาพูดถึงหน่วย 6 วิถีกันค่ะ หน่วย 6 วิถีของพระเอกเนี่ยคืออะไรหรอใช่ไหม มันก็คือหน่วยเนี้ยค่ะ เขาจะแบ่งออกเป็น 6 วิถีด้วยกัน วิถีที่1เนี่ยก็คือวิถีสวรรค์ค่ะ คนที่ทำงานอยู่ในวิถีสวรรค์เนี่ยจะคอยอารักขาเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง ต่อมาก็เป็นวิถีมนุษย์ จะคอยตรวจสอบขุนนางทุกระดับ ต่อมาเป็นวิถีอสูราจะคอยดูแลเรื่องการเงิน ต่อมาเป็นวิถีปีศาจเนี่ยจะเก่งเรื่องกลไกต่างๆค่ะ คอยคิดอาวุธยุทโธปกรณ์ ต่อมาก็เป็นวิถีเดรัจฉานเนี่ยจะเป็นสายลับสายสืบ ส่วนสุดท้ายเลยวิถีที่6เนี่ยก็คือวิถีอเวจีนะคะ เป็นวิถีที่แบบว่าไว้ลอบสังหารค่ะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะคอยแบบสอดแนมวิเคราะห์ข่าวด้วยเหมือนกันค่ะ ตัวพระเอกเองเนี่ยเขาอะอยู่ในวิถีอเวจีนะคะ ในทีแรกเนอะก่อนที่เขาจะดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าของทั้ง6วิถีไปเลยค่ะแต่ด้วยเกมการเมืองในราชสำนักของแคว้นอู่นะคะ ทำให้พระเอกของพวกเราเนี่ยคืออยากจะหันหลังให้แล้วค่ะ กับพวกแบบว่าความจงรักภักดีต่อฮ่องเต้อะไรอย่างเงี้ย คือพระเอกเขาแบบว่าขอไปใช้ชีวิตอิสระดีกว่า แล้วทีเนี้ยในซีรีส์อะค่ะ ก็ทำให้คนดูอย่างเราคิดวิเคราะห์ได้เลยนะว่าเฮ้ยทางพระเอกแล้วก็ทางนางเอกอะค่ะ เขาอยากไปใช้ชีวิตอิสระนะ คือเขาอะไม่อยากตกมาเป็นหมากตัวหนึ่งในเกมการเมืองแล้ว ถึงแม้ว่าตัวนางเอกเนี่ยจะอยู่แคว้นอัน คนละแคว้นกับพระเอกที่เป็นคนของแคว้นอู่ใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาสองคนน่ะคือมีเป้าหมายสูงสุดของชีวิตร่วมกันเนี่ยว่าเฮ้ยจะไม่ขอเป็นคนในองค์กรอีกแล้วนะ จะไม่ขอมาเป็นหมากตัวหนึ่งให้กับราชสำนักอีกแล้วแต่ปรากฏว่าสองคนนี้นะคะ ก็ไม่สามารถจะใช้ชีวิตแบบอิสระสบายๆสงบได้เนอะ มันก็จะมีเรื่องราวเข้ามาท้าทายค่ะ จำได้ไหมคะที่เมนชั่นไปในทีแรกว่าแคว้นอู่กับแคว้นอันเนี่ยคือกำลังสู้รบกันอยู่ใช่ไหม ตอนนั้นเองค่ะ แคว้นอู่เนี่ยฮ่องเต้เนี่ยก็นำทัพนะคะ ออกสู้รบด้วยตัวเองเลยค่ะแต่ถ้าว่าแคว้นอู่เนี่ยคือแบบว่าบกพร่องทางการข่าวนะคะ ก็ทำให้แคว้นอู่เนี่ยพ่ายแพ้ไป กษัตริย์เนี่ยที่อุตส่าห์ไปออกรบเองอะค่ะก็คือถูกแคว้นอันน่ะจับตัวไปเป็นเชลยด้วยทีเนี้ยในจุดเนี้ยค่ะซีรีส์เนี่ยก็จะเผยออกมาให้เราเห็นแล้วนะว่าพระเอกอะค่ะจากเดิมทีเนี่ยเป็นหัวหน้าหน่วย6วิถีใช่ไหมคะแต่พอว่าเกมการเมืองค่ะมีคนเส้นใหญ่กว่าขาใหญ่กว่าพระเอกนะอยู่ดีๆก็มาเตะตัดขาพระเอกเลยค่ะเขาคนนั้นเนี่ยขึ้นมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าหน่วย6วิถีแทนพระเอกนะคะก็ทำให้พระเอกเนี่ยคือต้องกระเด็นออกไปเนาะทีเนี้ยพระเอกเองอะค่ะเขาก็เลยวางแผนว่าถ้าอย่างนั้นนะเขาจะสมัครเป็นทหารที่ไปออกรบก็แล้วกันและในขณะที่ไปออกรบนั้นน่ะตัวพระเอกอะค่ะก็คือจะแกล้งตายในสนามรบซึ่งเขาก็ทำอย่างนั้นจริงๆนะคะเริ่มจากพระเอกของพวกเราค่ะไปสมัครเป็นทหารที่ทำแบบโรงครัวค่ะให้กับคนที่ออกรบใช่ไหม พอถึงหน้างานที่จะต้องรบกันจริงๆอะค่ะคือพระเอกอะก็จำเป็นจะต้องสะพายกระทะไปด้วยนะคะคนอื่นเขาจะต้องมีดาบใช่ไหมเป็นทหารมีดาบมีกระบี่อะไรก็ว่าไปไว้ป้องกันตัวส่วนพระเอกเรื่องนี้ค่ะสะพายกระทะเหล็กไว้ข้างหลังนะคะเหตุผลเพราะว่าหน้าที่ของพระเอกค่ะคือจริงๆแล้วเขาเป็นทหารในห้องครัวนะจะต้องไปทำอาหารให้กับเหล่าบรรดาทหารกินค่ะแต่เมื่อการสู้รบมาถึงพระเอกก็ต้องทำเป็นสู้ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำเป็นแบบนอนตายแอะไปอย่างงี้ใช่ไหมคะเหตุผลที่พระเอกอะวางแผนแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาว่าอยากหลุดออกจากไอ้เกมการเมืองมาเป็นหมากตัวหนึ่งให้คนอื่นเนี่ยได้แบบ เข้าไปละโมบโลภมากในราชสำนักอย่างเงี้ยนะคือเขาไม่ขอยุ่งเกี่ยวอะไรใดๆตรงนี้แล้วเขาก็เลยจะแกล้งว่าให้ตัวตนเนี่ยมันตายไปซะแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปเริ่มชีวิตใหม่อย่างมีอิสระอันนี้คือในจุดของพระเอกนะคะแต่ปรากฏว่าพระเอกก็หนีไม่พ้นค่ะมันก็มีเรื่องราวอยู่ว่าฮ่องเต้แคว้นอู่ซึ่งเป็นแคว้นที่พระเอกเขาเกิดและเติบโตอยู่ใช่ไหมถูกจับไปเป็นเชลยใช่ไหมคะเพราะว่าฮ่องเต้แคว้นอู่เนี่ยคือรบแพ้นะคะก็ถูกแคว้นอันเนี่ยจับตัวไปทีเนี้ยฮ่องเต้ของแคว้นอันน่ะก็ส่งสารมาสิคะว่าอยากจะได้ฮ่องเต้แคว้นอู่คืนหรือเปล่าถ้าอยากจะได้ฮ่องเต้ของพวกเจ้าคืนน่ะส่งทองคำมานะกี่เท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะคะแต่เยอะมากอะแล้วก็คนที่มามอบทองเหล่านั้นน่ะให้กับฮ่องเต้แคว้นอันเนี่ยจะต้องมีบรรดาศักดิ์เป็นองค์ชายเท่านั้นในตอนนั้นเองค่ะก็คือหันซ้ายแลขวาเนี่ยก็ยังไม่เจอองค์ชายที่เหมาะสมใช่ไหมแต่หันไปมองอีกทีนึงค่ะมงเนี่ยก็ดันไปลงให้กับองค์หญิงคนหนึ่งค่ะองค์หญิงคนนี้ชื่อว่าองค์หญิงหยางอิงนะคะก็เอาเป็นว่าองค์หญิงหยางอิงเนี่ยจะต้องปลอมตัวเป็นองค์ชายคนหนึ่งหอบทองคำนะคะเอาไปให้กับฮ่องเต้แคว้นอันเพื่อที่จะไปแลกกับชีวิตของฮ่องเต้แคว้นอู่ค่ะ และแล้วองค์หญิงหยางอิงเนี่ยก็เริ่มออกเดินทางค่ะ ตอนนั้นองค์หญิงหยางอิงเนี่ยจะต้องจำลองตัวเองแล้วนะคะ ว่าเป็นผู้ชายเป็นองค์ชาย แต่ว่าองค์หญิงหยางอิงเนี่ยก็คือปลอมตัวเป็นองค์ชายได้ไม่เนียนแบบสุดๆเลยค่ะ คืออ่อนด้อยมากนะ ในตอนนั้นเองค่ะ พระเอกเนี่ยเขาก็ได้รู้จักกับนางเอกและมันมีเรื่องราวนี่แหละที่ทำให้พระเอกกับนางเอกได้มาเจอกันนะคะ แล้วพระเอกเนี่ยก็รับรู้ทันทีแหละว่าเอ้ยนางเอกเป็นคนไม่ธรรมดาแถมน่าจะเป็นคนของแคว้นอันซะด้วยไม่ใช่คนของแคว้นอู แล้วก็รู้นั่นแหละค่ะว่านางเอกน่าจะเป็นสายลับองครักษ์ชุดแดง พระเอกก็เลยแบบปากไม่ดีอะไรก็ไม่รู้กวนประสาทนางเอกอยู่ตลอดเวลานะคะในตอนนั้นส่วนนางเอกเราอะค่ะก็คือด้วยความที่แบบว่าตัวเองอะถูกฝึกฝนมาให้เป็นสายลับใช่ไหมก็แสดงละครค่ะว่าตัวเองเป็นผู้หญิงบอบบางคนหนึ่งอะไรเงี้ยคือในจังหวะช็อตเนี้ยค่ะมันก็มีความละมุนละไมหวานๆอยู่นะแต่พระเอกก็คือแบบบ้าบอทำให้เราได้แบบขำออกมาบ้างเนาะพูดเลยค่ะว่าทุก EP ของเรื่องเนี้ยจะมีขายขำอยู่บางช็อตนะเล็กๆให้เราได้แบบไม่ซีเรียสจนเกินไปถึงแม้ว่าเนื้อหาจะเข้มข้นมากก็ตามค่ะกลับมาที่องค์หญิงหยางอิงค่ะที่แสดงละครปลอมตัวเป็นองค์ชายได้แบบไม่เนียนสุดๆใช่ไหมคะถ้าหากว่าองค์หญิงเนี่ยถูกจับได้ว่าไม่ใช่องค์ชายตัวจริงแต่ว่าเป็นองค์หญิงเนี่ยภารกิจเนี่ยก็จะล้มเหลวไปถูกไหมคะทีเนี้ยในด้านของพระเอกค่ะก็เลยถูกบังคับนะว่าให้มาอารักขาองค์หญิงหยางอิงที่ปลอมตัวเป็นองค์ชายอยู่ในตอนนี้ให้สามารถเดินทางรุล่วงนะจากแคว้นอูไปยังแคว้นอันเพื่อที่จะไปมอบสิ่งของมอบทองคำนะคะแลกกับชีวิตของฮ่องเต้แคว้นอูให้สำเร็จจงได้ค่ะทีเนี้ยด้วยความที่น้ององค์หญิงหยางอิงเนี่ยคือแสดงบทละครได้ไม่เนียนใช่ไหมว่าตัวเองเนี่ยจะต้องจำลองเป็นองค์ชายนะแล้วก็จะต้องเป็นองค์ชายผู้รอบรู้แบบดูมีสูงศักดิ์สง่าราศีใช่ไหมคนที่พระเอกนึกถึงค่ะว่าจะต้องมาเป็นอาจารย์มาสั่งสอนองค์หญิงหยางอิงได้ดีแน่ๆนะก็คือนางเอกค่ะทีเนี้ยพระเอกกับนางเอกอะค่ะณจุดเนี้ยแหละเขาก็เลยยื่นข้อเสนอแลกเปลี่ยนกันนะคือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านั่นแหละค่ะพระเอกเนี่ยก็มาขอให้นางเอกอะช่วยมาเป็นอาจารย์สอนองค์หญิงหยางอิงให้ทีให้แบบดูเป็นคุณชายผู้สูงศักดิ์สามารถเอาตัวรอดได้อะไรแบบนี้เนาะส่วนตัวนางเอกเองค่ะก็ยื่นข้อเสนอให้กับพระเอกเหมือนกันถ้าหากว่านางเนี่ยสามารถสอนองค์หญิงหยางอิงอ่ะให้แบบเอาตัวรอดได้เป็นองค์ชายที่ดีสามารถไปแลกเปลี่ยนของได้ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ย นางเอกเขาก็ขอให้พระเอกเนี่ยช่วยสืบหาความจริงให้กับนางเอกหน่อยว่าใครกันนะที่เป็นคนฆ่าเพื่อนรักของนาง ทีนี้ต่างฝ่ายก็ต่างเซ็นสัญญากันแล้วนะคะว่าจะช่วยซึ่งกันและกันและเขาทั้งสองคนนะคะก็คือร่วมเดินทางไปกับขบวนคณะขององค์หญิงหยางอิงเนี่ยแหละค่ะที่ปลอมตัวเป็นองค์ชายอยู่ในขณะนี้ แต่ในขบวนเดินทางค่ะมันก็จะไม่ได้มีเพียงแค่นางเอกกับพระเอกอะไรอย่างนี้สิคะมันก็จะต้องมีพรรคพวกนะคะลูกน้องเนาะคนสนิทของพระเอกค่ะที่พระเอกเนี่ยคือคัดมาแล้วว่าคนนี้โดดเด่นด้านนี้จากหน่วย6วิถีของพระเอกนั่นแหละค่ะเนื่องจากว่าการเดินทางเนี่ยมันเสี่ยงภัยอันตรายมากจะถูกลอบโจมตีจากที่ไหนก็ไม่รู้และแถมแคว้นอู่เนี่ยที่เป็นแคว้นของตัวเองอาจจะหักหลังอยากจะฆ่าองค์หญิงอย่างอิงก็เป็นได้คือทุกอย่างมันต้องระมัดระวังตัวไปหมดเลยไงคะพระเอกเนี่ยก็เลยคัดเลือกเดอะแก๊งมานะคะและเดอะแก๊งของพระเอกคือแบบทุกคนคือแสบๆทั้งนั้นค่ะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองแบบสุดๆอันเนี้ยก็คือสร้างความตลกขบขันนะคะไปคู่ขนานกันเนอะกับแนวเรื่องที่มันเข้มข้นคือเรื่องเนี้ยค่ะนางเอกแบบโหดมากเธอแมนมากเธอเท่มากเธอเตะเธอถีบเธอปาดคอเธอเลือดสาดโอ้ยชอบนางเอกเรื่องนี้มากค่ะปรบมือให้แล้วนักแสดงก็แสดงเก่งมากจริงๆค่ะก็จะมาขออนุญาตพูดถึงนักแสดงแล้วนะคะคุณหลิวซือซือค่ะก็มาเล่นเป็นเหลินหลู่อี้นะคะเล่นเป็นบทนางเอกเนาะคุณหลิวซือซือคือสวยมากเท่มากแสดงออกมาได้ดีมากจริงๆค่ะก็คุณภาพตามประสบการณ์นะคะต่อมาก็มาที่คุณหลิวอี้หนิงค่ะมารับบทเป็นพระเอกเอ้าลืมบอกชื่อพระเอกไปเลยค่ะชื่อพระเอกในเรื่องนะคะชื่อว่านิ่งหยวนโจวแล้วก็นักแสดงมือฉมังอีกมากมายนะคะที่รวมตัวกันอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะรวมไปถึงผู้กำกับแล้วก็เทคนิคการถ่ายภาพต่างๆคือทุกอย่างมันแบบเป๊ะปังมากค่ะเรื่องเนี้ยชอบเรื่องเนี้ยอยู่ตรงที่ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบร้อนแรงนะเข้มข้นนะคือนางเอกเป็นแบบชัดเจน <laughs> อยู่ดีๆบทนางเอกก็แบบอยากจะไปมีลูกกับพระเอกค่ะขอมีลูกกับพระเอกทั้งที่แบบฉันไม่ได้อยากมีสามีฉันอยากแค่มีลูกกับเธอเท่านั้นเอ้ยชอบ attitude ของนางเอกคนนี้มากค่ะแต่พอมาบทที่นางเอกจะต้องโหดๆนะคะคือนางเอกก็แบบโหดจริงเลือดสาดจริงค่ะเอาปิ่นปักคอปากแล้วก็ตายไปเลยส่วนพระเอกเริ่มแรกนะคะก็คือปากลายไม่เอาหรอกฉันไม่ชอบเธอหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ในใจก็คือหวั่นไหวฉันเล และความเข้มข้นที่แบบเผ็ดร้อนเข้ามาอีกนะคะ ก็เป็นพวกแบบเรื่องราวในราชสำนักเนาะมีการสู้กันนะทั้งบุญทั้งบูคืออันนี้คือเผ็ดร้อนจริงค่ะ แต่ก็แทรกมากับความตลกของเดอะแก๊งของพระเอกนะรวมไปถึงตัวพระเอกเองด้วยเนี่ยแหละค่ะ ที่มีความแบบโบ๊ะบะอะไรก็ไม่รู้คือสนุกครบทุกรสเลยค่ะ เรื่องเนี้ยจะต้องพูดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้กลมกล่อมนะ ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบโหดมันฮาก็ชวนทุกคนมาดูกันค่ะ สามารถมาดูกันได้ที่แพลตฟอร์ม iQIYI นะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy watching this series together ค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ